ร้ายข่าวอะไรก็ช่างหัวแม่งนะไม่ต้องไปสนใจทั้งนั้น การเขียนฎีกาเนี่ยทนายเขียน คนที่อ่านคือป้าแตน ป้าแตนอ่าน แต่คนที่ตัดสินอ่านและตัดสินคือองค์คณะศาล ทนายเขียนออกมาแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะยังไงก็ช่าง อย่าลืมว่าศาลเขาอ่านทั้งของโจทก์และของจำเลย นะเขาไม่ได้อ่านแต่ของโจทก์อย่างเดียวไม่ได้อ่านแต่ของจำเลยอย่างเดียว เขาต้องอ่านเสร็จแล้วเขาก็ต้องมาหักล้างกัน ใช่ไหม โจทก์ก็บอกว่าศาลอุทธรณ์ตัดสินถูกแล้วแต่ขอเพิ่มโทษให้หนักที่สุดเป็นประหารชีวิตอย่างเงี้ยแต่จำเลยก็บอกว่าศาลอุทธรณ์ตัดสินผิด ขอให้ยกฟ้องไปเลยไม่มีโทษใดๆทั้งสิ้นเนี่ย เขาก็จะเขียนกันอย่างนี้ ใช่ไหมเขาก็จะเขียนกันอย่างนี้ โจทก์ ก็อ่านแต่ของโจทก์ มึงต้องติดคุกแน่มึงต้องประหารชีวิตแน่มันก็คิดอย่างของโจทก์จำเลยก็อ่านแต่ของจำเลยโอ้ยกูรอดแน่นอนกูรอดแน่นอน อย่างนี้ แล้วไอ้ YouTube บ้าบอคอแตกพวกนี้ ก็มโน ใช่ไหม มโนว่าโอ้ยดีใจ ลุงพลรอดอย่างโน้นอย่างนี้เพื่อให้ FC ของพวกเราเราเป็น FC เนี่ยเพื่อให้พวกเราดีใจ เราก็ดีใจเก้อกันมาแม่งสองศาลแล้วอ่ะ ใช่ไหมเราก็ดีใจเก้อกันมาสองศาลแล้วอ่ะ ใช่ไหม ศาลนี้ไม่ต้องไปสนใจใดๆทั้งสิ้น ป้าแตน เขาอ่านเขารู้แต่ว่าป้าแตนไม่ใช่ผู้ตัดสิน เรารออย่างเดียวเขาตัดสินวันไหนก็คือวันนั้น ศาลฎีกาตัดสินเมื่อไหร่ก็คือเมื่อนั้น แค่นั้นอย่างอื่นไม่ต้องไปสนใจศาลฎีกาตัดสินออกมา ยกฟ้องเราก็ดีใจ ลงโทษเราก็เสียใจแค่นี้ นะแค่นี้อย่างอื่นไม่มี ถ้าศาลตัดสินมายกฟ้อง เราก็ดีใจเราก็ฉลอง ถ้าเขาตัดสินออกมา ลงโทษลุงพลก็ติดคุกแค่นี้เองไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นเราก็อยู่ของเราไป เราก็ ช่วยป้าแตนดูแลองค์ปู่ไป ถ้าลุงพล ตัดสินว่าลุงพลชนะก็ ทุกสิ่งทุกอย่าง มันก็จะดำเนินไปในทางที่เป็นบวกก็คือยิ้มแย้มแจ่มใสใช่ไหมแล้วก็มีความสุขใช่ไหม โอกาสของการเป็นบวกถ้าถามผมผมก็บอกว่า มันน่าจะเกิน50โอกาสนะโอกาสนะ แต่ว่าไม่ใช่ว่าจะไปการันตีว่าบวกแน่นอน 1,000,000% ไม่ใช่นะครับโอกาส ในการเป็นบวก มันก็มี มันมีอยู่แล้วทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะเพราะว่าแต่ละศาลแต่ละที่คดีหลายๆเรื่องที่มันผ่านมามันก็มีให้เห็นอยู่ ถ้าไม่ชัดแจ้ง 100% อย่างเงี้ยส่วนมากศาลฎีกา ยกทิ้งหมด นะฮะส่วนมากนะฮะขนาด ที่มีคนยิงกันที่ตรังอย่างเงี้ยไอ้คนเห็นว่าไอ้นี่คนไอ้คนที่เป็นพยานปากเอกเห็นว่าไอ้นี่ยิง แต่มันอยู่ไกลมองไม่ชัดว่าเป็นมันไหม ศาลยังยกเลย ศาลยังยกเลยแต่ไอ้นี่ยังไม่เห็นอะไรสักอย่าง นะ ก็ยังไงยังไงก็เราอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงอย่าไปเชื่อไอ้เหี้ยมโนทั้งหลายนะอย่าไปเชื่อ เอาแค่ความจริง มันจะเดินไปตาม เขาเรียกอะไรตามกระบวนการของมันเองนะพอไปถึงเวลานั้นเราก็ ถ้ามันบวกมาเราก็เฮแล้วก็ดีใจ ถ้ามันไม่บวกเราก็แค่เสียใจเราอย่าไปคิดเยอะแค่นั้นแหละถ้าเราไป มีความหวังมากเดี๋ยวเราจะเสียใจมากอันนี้คือ FC ของเราต้องรู้ใช่ไหม FC ของเราต้องรู้ในเรื่องตรงนี้อย่าไปเชื่อคำพูดของ คนที่ไม่เกี่ยวข้องแค่นี้ก็พออย่าไปเชื่อไอ้คำพูดไอ้พวกมโนทั้งหลายแหละไอ้พวกไม่เกี่ยวข้องอย่าไปเชื่อมัน นะ รู้ เขาเรียกอะไรอ่ะ บทเรียนเราอ่ะ มันมีมานานแล้วนะเรื่องนี้ เราต้องจำได้แล้วนะไม่ใช่ว่าเอะอะเอะอะก็จะมาไอ้นี่อีก นะเอะอะเอะอะจะมาเชื่อไอ้พวกนี้